เคครับ วันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ เป็น Revo นะฮะ คันนี้ทำเดิมนะครับ เน้นงานติดตั้งแบบเรียบร้อยนะครับ ไม่เห็นอุปกรณ์อะไรโชว์นะฮะ ทำการ damp แผงประตูนะฮะ ด้วย วาย เอส เค นะครับ step นี้เราจะทำการเช็ค phase ลำโพงก่อนนะฮะ step นี้ฮะ เดี๋ยวดูคลิปเดียวจบไปเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียง Revo นะฮะ ชุดอัปเกรด โอเคนะครับ หกนิ้วผ่านฮะ เขียวสองแดงหนึ่งนะครับ ลำโพงนะครับ ในระบบก็จะมีลำโพงประตูลงในตำแหน่งเดิมนะครับ ทำ tweeter หูช้างขึ้นมาแบบนี้ฮะ อ่ะโอเคนะฮะ เขียวสามแดงหนึ่งจบไหมฮะ ข้างโน้นครับจบนะฮะ ด้านหลังก็ลงในตำแหน่งเดิมนะครับ ขับด้วย เอ ดี Audio นะฮะ เดี๋ยวช่างเปิดเลยนะครับ ทำความถี่ต่ำนะครับ ด้วย SubBox นะฮะ จากค่าย Bostwick นะครับ โอเคนะ เปิดเลยฮะ เปิดเลย เครื่องเล่นเดิมตัวรถนะฮะ มี preamp หนึ่งตัวจาก Bostwick นะฮะ เดี๋ยวให้ดูระบบไล่เรียงกันไปนะครับ นี่ฮะ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงนะครับ ด้วย preamp เจ็ด band จาก Bostwick นะฮะ Power เอ ดี Audio นะฮะ สี่ Channel ตัวเก่งนะครับ ทำหน้าที่ขับลำโพงประตูทั้ง สี่ บานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยประตูคู่หน้านะฮะ ทำการ damp ด้วย วาย เอส เค เป็นแผ่น damp foil นะฮะ ให้คุณภาพเสียงที่ดี แล้วก็ในส่วนของนี่ฮะ เรียกว่าช่อง cab นะฮะ หรือประตู cab นั่นเองนะฮะ ติดตั้งลงในตำแหน่งเดิมนะครับ งานเข้าสายเก็บงานก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยฮะ กระบอกฟิวส์สองตัวฮะ นี่ครับ กระบอกฟิวส์สองตัวแยกเข้า power นะครับ แล้วก็แยกเข้า sub box หนึ่งชุดนะฮะ นี่ฮะ ดับเบิลยู แปด เอ็น นะครับ เป็น sub box สามร้อย วัตต์นะครับ จากค่าย Bostwick ฮะ ตัวนี้ บี บี นะครับ ดับเบิลยู แปด เอ็น มาแทน ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ จากค่าย Bostwick มาแทนรุ่นเดิมนะฮะ มาแทนรุ่นเดิม อันนี้ลูกค้ามีมาแล้วนะครับ ส่วนการแดมนี่ทำที่เรานะฮะ tweeter นี่ใส่กับเราใหม่นะครับ เป็น tweeter แบบนี้ฮะ มีเพจปลั๊กด้วยในตัวนะฮะ เสียงที่ได้ก็จะพุ่งนะฮะ เป็นจุดเป็นจุดไปเลยนะครับ ความถี่ต่ำนะครับ เป็น SubBox อย่างที่นาแจ้งไป Bostwick นะฮะ ดับเบิลยู แปด เอ็น เป็นโครงหล่อนะฮะ ตัวนี้เป็นโครงหล่อนะฮะ ตัวถังนะครับ หรือตัวมันนี่ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ นะฮะ นี่รหัสตัวอุปกรณ์นะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้จะมีนี่ฮะ ชุดเข้าฝั่งนี้นะ ปรับจูนเสียงอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ เน้นลงในตำแหน่งเดิมนะครับ เป็นการอัปเกรดระบบ อันนี้ ห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่ฮะ เอ ดี Audio นะฮะ งานเข้าสายเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ เน้นฟังแบบไม่เผื่อใครนะฮะ ฟังภายในรถนะฮะ เน้นคุณภาพเสียงดีๆนะฮะ รายละเอียดเสียงนี่ค่อนข้างที่คมชัดเลยนะครับ สำหรับใครที่มีความสนใจที่จะทำระบบแบบนี้นะฮะ ไม่ตัดเจาะรถลงในตำแหน่งเดิมแบบนี้ก็สอบถาม inbox เพิ่มเติม Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ